การยินดีพอใจในคู่รักคู่ครองของเรานั้นน่ะแม้เราจะคบหากันก็ตามน่ะเพียงคนเดียวเนี่ยมันคือการรักษาพรหมจรรย์ที่ดีงามในฝ่ายของผู้ครองเรือนค่ะเป็นกุศลธรรมถึงแม้ว่าจะเป็นกุศลธรรมฝ่ายของโลกียธรรมก็ตามแต่ก็เป็นพื้นฐานที่จะนำไปสู่ฝ่ายโลกุตรธรรมค่ะที่จะนำไปสู่หนทางของการดับทุกข์เพราะว่าเพศครองเรือนน่ะยังเป็นเพศที่ยังติดข้องแล้วก็ติดในวัตถุต่างๆติดในวัตถุกามต่างๆมากมายค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ที่อบรมเจริญปัญญามีความเห็นถูกมีความเข้าใจถูกเนี่ย เราจะดำเนินชีวิตไปบนหนทางของความถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะด้วยสภาพจิตที่ดีงามของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจิตก็จะเป็นกุศลมากยิ่งขึ้นด้วยการยินดีพอใจในคู่รักคู่ครองของเราเนี่ย คนเดียวเนี่ยการซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อกันเนี่ยมันเป็นการเจริญกุศลในเพศครองเรือน ซึ่งเราอ่ะไม่ต้องไปแสวงหาผู้คนมากมายที่ติดข้องเลยค่ะถึงเราไม่แสวงหาผู้คนมากมายที่ติดข้องอ่ะชีวิตในแต่ละวันอ่ะเราก็ติดข้องกับผู้คนมากมายซึ่งนำมาซึ่งโทสะเพิ่มขึ้นนำมาซึ่งอกุศลจิตที่ไม่ดีงามเพิ่มขึ้นค่ะ การติดข้องกับผู้คนมากมายในสังคมอ่ะโดยที่ไม่จำเป็นอ่ะนำมาซึ่งอกุศลเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเรามีคนรักเนี่ยเรามีคู่ครองแล้วเนี่ยถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ยเรายิ่งจะต้องเอ่อรักและใส่ใจเขาโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเราเป็นเพศของเอ่อเพศพ่อนะคะเป็นภาวะผู้นำเนี่ยเราจะต้องดูแลสนใจใส่ใจคู่รักคู่ครองของเราค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ที่อบรมเจริญปัญญาสะสมเหตุปัจจัยที่ดีมาทั้งสองฝ่ายเนี่ยอยู่ร่วมนาน กันไปเนี่ยค่ะก็จะ สร้างสะสมแต่เหตุปัจจัยที่ดีร่วมกันค่ะไม่ใช่ว่าจะเบื่อหน่ายกันหรือว่าเบียดเบียนประทุษร้ายกันนะคะแต่จะเป็นการอยู่ร่วมกันด้วยความรักความเมตตาความผูกพันกันเพราะว่าจะอยู่กันคลุกคลีกันด้วยกำลังของกุศลถึงแม้จะเป็นโลภะแต่ก็จะคลุกคลีกันด้วยกำลังของกุศลมากกว่าอกุศลค่ะ ซึ่งก็จะเป็นความอบอุ่นใจเป็นความเบาสบายใจเพราะว่าเราก็มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีแล้วก็ประกอบแต่กรรมดีร่วมกันค่ะก็จะไม่เบียดเบียนทำร้ายกันเหมือนกับคู่รักคู่ครองในสังคมอีกมากมายในสังคมเช่นเดียวกันค่ะ